ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผม Aom47 อีกแล้ว วันนี้มาอยู่ใน Minecraft PE นะครับ วันนี้มาอยู่ใน map ของ Skyblock หลังจากที่ไม่ได้เล่น Minecraft มาโคตรนาน ประมาณชาติเศษได้ก็ขอกลับมาแล้วกัน <laughs> นึกอยากเล่น map อะไรแบบนี้เลยไปหามาเล่นนะครับ ก็เลยไหนๆก็แล้วอัดลงช่องแม่งเลยแล้วกัน โอเค นะครับ โอเค เดี๋ยวเอาไม้สัก3ท่อนก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเรา ทำ เครื่องปั๊ม cobblestone ก่อนเนาะ โอเค เจาะก่อน หิมะ โอเค เนาะ เดี๋ยวตรงนี้เราก็ เจาะ ช่องสักหน่อยให้ว่า น้ำมันไหลลงนะครับ แล้วตรงนี้เราจะวางเป็นลาวา โอเค ของที่เหลือเอา กลับเข้ากล่องไป ถ้าเราตายขึ้นมานี่เราจะเสียดายนะครับ โอเค มอบเข้าไป เดี๋ยว ขอตั้ง crafting table ก่อน นี่แปรรูปมา 3 อันก่อนเพื่อจะทำโต๊ะคราฟกับสติ๊ก แล้วเราจะ craft pickaxe กันนะครับ โต๊ะคราฟนี่ ผมชอบเอาไว้ใต้พื้นอันนี้มัน ไม่รู้ทำไม โอเค ผมจะวางโต๊ะคราฟไว้ใต้นี้นะ เพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นความชินที่เคยเล่นสกายบล็อก ก็คือ เวลาขุดจะได้ จิ้มยาวๆเลยไม่ต้องทำอะไร นะครับ จะได้ไม่ต้องไปจิ้มโดนบล็อกดินด้วย โอเค เราจะขุดกันไปก่อนนะ อย่างนี้ในช่วงแรกๆ เดี๋ยวเราจะ ขุดเยอะๆเลยนะครับ เอาแบบให้มันเยอะๆพอที่จะถมพื้นได้ เดี๋ยวเราจะถมพื้นในระนาบเดียวกับพื้นดินตรงนี้ก่อนดีไหมวะ ไม่ เดี๋ยวเราจะหย่อนตัวลงไปตามน้ำเพื่อ ทำพื้นก่อนนะครับ อ้าว ชิบหาย ชิบหายละ ชิบหายละ ลืมไป ว่ามันเป็นน้ำแข็ง เอาไงดีวะ โอเค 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 อึ๊บ อ้าว ไม่ได้อะเมื่อกี้ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมา กันไว้แป๊บหนึ่งนะ มันจะได้ไม่ต้องเป็นน้ำแข็งแบบเมื่อกี้อีก โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็ ปั๊มสักแป๊บ โอเค เดี๋ยวก่อนเราจะทำพื้นนี่ เรา เอาไม้ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเอา หิมะ วางไม่ได้แบบที่เคยเลย จำได้ว่า PE มันวางอย่างนี้ได้ เพราะว่า บนคอมมันวางแบบข้างหน้าอย่างนี้ไม่ได้ไง มันต้องฟึบออกมาสักหน่อย ตรงนี้ น่าจะพ้นแล้วมั้ง โอเค ขยายพื้นตรงนี้ออกมาสัก2ชั้นแล้วกัน เพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้สปริงมันตกลงไปข้างล่างเนาะ โอเค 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 เดี๋ยวเราก็ต้องปั๊มไปก่อนแล้วกัน ช่วงแรกๆสำหรับ สกายบ็อกเนี่ยเนาะ part แรกนี้ โอเค เดี๋ยว เอื้อ มือลั่น โอเค เอาไม้นี่ลงมาก่อน คือ มันจะลำบากตรงที่ว่าเราอยู่ในเขตหนาวอะเนาะ แล้วทีเนี้ยน้ำมันจะกลายเป็นน้ำแข็งอะ แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้คือลาวาทะลัก เนาะ โอเค เดี๋ยว เราทำ อะไรต่อดี คือเราต้องปั๊มอยู่แล้วไง อันเนี้ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอาจจะไปนั่งปั๊มหลังไม้แบบนั่งขุด What? What? อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น กูโดนลาวาได้ไง กูว่ากูอยู่ห่างแล้วนะ เนี่ย โอเค งั้นเอาไงต่อดีนะ part แรกนี่เราก็ต้อง ขยายเกาะก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยว ถ้าจะไปเกาะทรายเลยเหรอ ผมสงสัยอะไรอย่างหนึ่งวะ สงสัยอะไรอย่างหนึ่งขอลองอะไรแป๊บหนึ่ง ซูมแบบ ปึ๊บ อ๋อ โอเคเราไปโดของจากเกาะนั้นเลยเพราะ ว่าบริเวณพื้นไหนวะ ใต้ล่างสุดมันเป็น sandstone เนาะถ้าอย่างเงี้ยเราก็ไป ขุดออกทรายมาได้เลย โอเคได้ต่อไป เอาไว้ที่ 98 พอ โอเค โอเคงั้นเดี๋ยว เราก็ฟาร์มบล็อกแล้วก็ไปฝั่งนู้นแล้วกัน แต่จะกลับมาได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ กลัวว่าบล็อกไม่พอเลย เอาไงดีเนี่ย นี่สปริง โอเค ถ้างั้นเดี๋ยว เราจะเจาะลงด้านล่างเพื่อที่จะ ทำพื้นรองให้เกาะของเราก่อนแล้วกัน เนาะเพราะว่าเราเสียดายดินนะครับเราต้องงกไว้ก่อน เอ้ย อากาศ ไหนดูซิตรงนี้มีอะไรฟึบ อากาศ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 หายใจ โอเคฟึบ ฟึบฟึบชึบ มับมับ เวอร์ชันใหม่นี่ดีอยู่นะเนี่ยเพราะว่า อะไรนะมันแบบ มันตกช้าไงน้ำอ่ะแล้วเราว่ายน้ำเร็ว ซึ่งมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง แล้วมันก็สะดวกหน่อยในตอนปูพื้นอย่างเงี้ย นะ โอเค มับมา หินไม่พอ ชึบ โอเค โอเคโอเคเรา แม่งเด้งเข้าลาวาก่อนเลย โอเคขุดไปก่อนเอาให้ pickaxe พังเลยแล้วกันนะอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ที่หายไปนานนี่ก็ ไม่ใช่อะไรหรอกนะก็เหมือนเดิมคือขี้เกียจ มันเหมือนเดิมยังไงก็ขี้เกียจอะ แค่เอาเถอะ ก็ไม่รู้ด้วยแหละจะทำอะไรลงนะก็ นึกไปนึกมาเอ้ย ทำ Skyblock ลงดีกว่า เพราะว่า อะไรนะ อยากเล่นด้วย แล้วก็แบบว่าก็ไม่รู้แล้วว่าจะเล่นอะไร ก็เลยกลับมาเล่น Minecraft นี่แหละ Hearthstone นี่ว่าจะอัพอยู่ แต่ก็ไม่ได้อัดนะ เพราะว่าฟาร์มตังอยู่ เดี๋ยว Hearthstone part หน้าว่ากะจะมาเปิดซองต่อไง ในกล่อง ทำ pickaxe ไม้ก่อน เอ้ย pickaxe หินก่อนแล้วกัน เดี๋ยว เอาหินไปปูพื้นหมด แล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่กับ pickaxe ไม้ มันจะ ลำบาก โอเค ไป ฟื้บลงมา มอ ชึบชึบ เดี๋ยวนะ เรายังไม่ได้แปะใช่ไหมข้างล่างนั้น ชัดเจน ถึงปะวะ ถึงด้วยเว้ย ชึบปุ๊บ หามุม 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 หามุมดีๆ หามุมดีๆ ที่จะเล็งเอื้อมถึงตรงนั้น อ้าว ชิปหายละ โอเค เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วทีนี้เราจะทำไงกับไอ้บล็อกนั่นล่ะ <laughs> ช่างแม่ง ปล่อยไว้งั้นแหละ ปล่อยไว้อย่างนั้นก่อน อึ๊บ ฟุบฟุบ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วทีนี้เราก็จะ ซ้อเอาดินที่ว่ามันอยู่ ใต้ ซ้อดินจากเกาะเราได้แล้ว ตรงจุดบนนี้ถ้าขี้เกียจย้าย พวกหญ้าอะไรนี่ก็น่าจะ ทำเป็นฟาร์มสัตว์ไปเลย ส่วน ถ้าเกิดว่านึกอยากจะย้าย เดี๋ยวจุดนี้ก็คิดอยู่จะทำอะไร น่าจะเป็น Cobblestone Generator เนาะ โอเค part แรกเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน Skyblock เพราะว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆเนาะ สำหรับ part แรกก็คือ มี Cobblestone Generator ไว้ใช้ชั่วคราว แล้วก็ปลูกต้นไม้ แล้วก็ปูพื้นใต้เกาะเรียบร้อยก็คือ เอาง่ายๆคือเตรียมตัวสำหรับสร้างเกาะออกไป เตรียมตัวขยายเกาะแล้วเนาะ สำหรับ part นี้ก็แน่นอน ใครชอบกดไลค์ อยากดู part ต่อไปกด sub ถึงไม่อยากดูผมก็จะอัพ เพราะว่าผมไม่มีอะไรเล่นแล้ว โอเค ไปครับ บ๊ายบาย